ต้นจามจุรียักษ์นะคะ อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี อันนี้กิ่งเขาอย่างเดียวนะคะ ใหญ่มากเลยค่ะ เป็นพุ่มเลยนะคะ สวยค่ะ ลำต้นก็ใหญ่มากเลยนะคะ ถ้าเทียบกับคนที่ยืนอยู่ คนเหลือตัวเล็กนิดเดียว ด้านนี้เป็นรอบๆนะคะ กิ่งเขาแผ่ออกมา สวยมากเลยค่ะ มีอายุเยอะแล้วนะคะ อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ อยู่ที่หมู่บ้านกสิกรรม ตำบลเกาะสำโรง อำเภอเมืองกาญจนบุรีค่ะ เป็นต้นไม้ที่มีอายุมากกว่าร้อยปีนะคะ สิบคนโอบค่ะ สูงประมาณ สิบห้า เมตร แล้วก็ความสูงประมาณ ยี่สิบ เมตรค่ะ อืม สวยมากเลยค่ะ ใหญ่จริงๆนะคะ กิ่งก้านสาขาอย่างนี้นะคะ ใหญ่มากเลยค่ะ อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
เดือนหน้าเดือนหน้าเขาส่งเดือนสุดท้าย เพราะว่าเขาจะไปเปลี่ยน
ใหญ่จริงๆ เขาก็จะทำที่ไว้ให้เดินรอบๆนะคะ มีหมาด้วย มีน้องมา ต้นจามจุรียักษ์ค่ะ ใหญ่ค่ะ ใหญ่เบ้อเริ่มเลยค่ะ มีรอบๆนะคะ ลำต้นใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็มีกิ่งก้านแผ่สาขาไปทั่วเลยค่ะ รอบๆต้นเขาก็จะทำทางเดินนะคะ ทางเดินแบบนี้ให้คนเดิน เดินรอบๆ รอบๆ แล้วบางคนเขาจะถ่ายรูปนะคะ นี่ค่ะ สวยค่ะ มีที่ให้นั่งเล่นด้วยค่ะ ห้ามกระโดดบนพื้นไม้นะคะ กลัวชำรุด แต่ว่าเป็นต้นจามจุรีที่สวยค่ะ เดี๋ยวเราจะลองพาเดินรอบๆนะคะ มีบริเวณ บริเวณรอบๆค่ะ ใหญ่มากเลยค่ะ เราเดินจนเมื่อยนะคะ ยังไม่ถึงรอบเลยนะคะ เขาทำที่ไว้ให้คนขับจักรยานหรือว่าเดินด้วยนะคะ จะมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปบริเวณนี้เยอะนะคะ อากาศเย็นร่มรื่นค่ะ สวยค่ะ ถ้าเรามองไปเนี่ยโห ใบเขาก็จะเป็นปุ๋ยกับพืชชั้นดีเลย ตอนที่เราปลูกกระบองเพชรนะคะ เขาจะชอบใช้ใบจามจุรีหรือว่าใบก้ามปูทำปุ๋ย กิ่งก้านสาขาเขานะคะ ลำต้นจริงๆก็ใหญ่มากเลยค่ะ อันนี้ด้านนี้รากนะคะ รากก็เลื้อยรอบๆต้นค่ะ เยอะเลยค่ะ